หนึ่งหนึ่งสองสามเริ่ม
โอเคเริ่ม ตอนนี้เราก็มาถึงที่
พักแล้ว
ที่พักแล้วนะครับ ชื่ออะไรอันนี้เราจะมาพัก อันนี้เราก็มาถึงที่พักที่โกโฮมสเตย์แล้วนะครับผม นี่เราพร้อมกินหรือยังคะ
ของคุณมาก
ตอนนี้เราก็จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆที่พักก่อนนะครับ
เขามีเรือสามารถส่งไปชมนกเหยี่ยวได้
อ่านี่ห้องพักเราอยู่ฝั่งด้านซ้ายนี่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมฝั่งด้านขวาก่อนนะครับ
ถ้าใครพาแบบลูกหลานมาด้วยก็ให้เล่นอันนี้ได้เขาให้เล่น
นะเขามีมาให้เล่นนะ
ใช่ ค่ะ
อ่าโอเคพาไปดูฝั่งขวาก่อนเร็ว มีอะไรฝั่งนี้มีอะไรครับ
ฝั่งนี้จะเป็น
บรรยากาศเป็นไงบ้างเอาบรรยากาศก่อน
ของที่หาดนี้เย็นสบายมาก
อ่ามีแบบเสียงเรือตะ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 แล้วก็
ใช่ตอนเย็นๆเนี่ยจะเย็นมาก
แบบมีเสียงน้ำกุ๊กกิ๊ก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 นี่เป็นบรรยากาศนะครับนี่เป็นน้ำทะเลทั้งหมดเลยนะครับ มันจะอยู่ในแบบยื่นออกมา ในทะเลอ่ะ
ที่นี่เขามีอาหารเช้าแล้วก็มีอาหารเที่ยงให้ด้วย
อืม อืม ได้กลิ่นอายของทะเลเลยนะครับแต่มันจะเป็นป่าชายเลนอ่าอันนี้แล้วก็มีอะไรนะเนี่ย
ค่ะ
เดินได้ป่ะลีลองเดินดิ กล้าเปล่า
หนูมาแล้วแต่หนูไม่อยากเดินอีกอะ
อ่าลองเดินให้ดูหน่อย เดินเลยไม่ได้อ่ะ
ก็ลง
ทำไมอ่ะ
เดินตรงนี้หรือเดินตรงนี้
เดินไปเลยเดินไปนู่นเลยเดินไปตรงนู้นเลยพ่อจะดูว่าลีนเดินได้หรือเปล่าไง เมื่อกี้พ่อมาหลับอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
เออลองเดินหน่อยดิ อันนี้เขาเลี้ยงปลาไว้ใช่ป่ะในใต้เนี้ยใช่ป่ะ เอาอาหารมาล่อได้ป่ะเอาอาหารมาล่อได้ป่ะ
ได้จะให้อะไรก็ได้ขนมก็ได้
นะ
เมื่อกี้มาให้แล้ว
โอเคเดี๋ยวประมาณห้าโมงเขาจะ ถามเราว่าเราจะเสิร์ฟอาหารได้หรือยัง แล้วเราก็จะรีวิวอาหารเลยว่ามีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ นี่เราก็ มีที่ให้นั่งพัก ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ลมก็แบบฉิวๆเรื่อยๆพัดมาเรื่อยๆนะฮะ สามารถเอาเบ็ดมาตกได้นะครับใครที่ชอบตกเบ็ดตกอะไรก็สามารถเอาเบ็ดมาตกได้เลย
ใช่ที่นี่เขามีอาหารเช้าอาหารเที่ยงให้ด้วย
เหรอ
ใช่
อ๋อถ้ามีอาหารเที่ยงใช่ไหมก่อนที่แบบถ้าใครต้องคุยกับเจ้าของเขาก่อนใช่ไหมว่าโทรมาหาเขาก่อนว่า จะกินอาหารเที่ยงที่นี่หรือเปล่าหรือว่ายังไงจะกินอาหารกี่มื้อเขาอะไรเตรียมมาให้แต่ของเรามีอาหารเช้ากับอาหารเย็นใช่ไหม เป็นบุฟเฟ่ทะเลนะครับ เราจะรีวิวให้ดูว่าอาหารมันมีอะไรบ้างมีปูมีอะไรอย่างนี้นะฮะ
ตอนเช้าเขามี
อืมมีเรือมี
อาหารแล้วก็เอาวันนี้ให้ด้วยนะ
อ๋อเราจะพาเดินไปดูแบบไอ้นี่ปะฝั่งนู้นปะ เดินไปดูข้างนอกปะหรือวิถีประมงหรือจะไปพรุ่งนี้เช้า
ไปพรุ่งนี้เช้ามันจะได้แบบมีความเย็นหน่อยๆตอนนี้มันร้อนมากเพราะตอนนี้ไม่กี่โมงเอง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวห้องฝั่งโน้นฝั่งโน้นก่อน
มาเริ่มตั้งแต่ห้องแรกเลย
เอาห้องเราห้องเดียวแหละ
ตรงนี้จะเป็นห้องรวม
อ่าห้องรวม
แบบ
นอนได้หลายคนเงี้ยเหรอ
พาเพื่อนมาพาปู่ย่าตายายญาติมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตรงนี้ของกิน
เป็นที่นั่งนะครับที่นั่งเพิ่งทำใหม่ด้วย
ค่ะ
ที่นั่งเพิ่งทำใหม่ ย่อนขาได้ ถ้าตกลงไปก็ คลุกๆอยู่ข้างล่างนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวดูดิเข้าไปดูห้องเราก่อน
แม่อยู่ ตรงแม่เขาอยู่
ขอดิขอดิ อ่านี่ก็เป็นห้องพักของเราเองคืนนี้เรานอนที่นี่ เข้าไปดิน้องเข้าไปดิ โอเค ปึ๊บ
ก็จะเป็นประมาณนี้
โอเคเดี๋ยวเราจะรอ ถึงห้าโมงนะแล้วเราก็จะกิน
อือฮึ
อาหารกันแล้วเราก็จะถ่ายรีวิวให้ดูว่ามีอาหารอะไรบ้างนะครับ
ใช่แล้วก็รีวิวรีวิวต่อว่ามีห้องมีเป็นห้อง เอ่อ บี หนึ่ง บี สอง มีถึง
ก็เหมือนกันทุกห้องหรอมั้งไม่ต้องรีวิวห้องหรอก
อืม
โอเคแล้วก็แค่จะตอบโจทย์ก็คือเราจะมากินอาหารไง เราก็จะรีวิวอาหารให้เขาดูเนาะโอเค
อือฮึ แล้วก็ในห้องก็จะมีพวก เนี่ย กาแฟนู่นนี่นั่น
อืมก็มีอาหารให้เหมือนปกติทั่วๆไป
ค่ะ
โอเคตอนนี้ก็กี่โมงละ
ห้าโมงห้าสิบสอง
อ่าตอนนี้ก็เกือบหกโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแพนบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนว่าอืมตอนนี้ลมแบบลมสบายๆเย็นๆชิลๆเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบ ตอนนี้เรากำลังรออาหารละอาหารกำลังจะมา อืมบรรยากาศรอบๆนะครับ จะเป็นที่นั่งแบบกินสบายเลยนั่งแล้วเราก็ห้อยขาทุกทีทุกทีทุกทีอย่างนี้ได้เลย นี่ให้รับบรรยากาศ อ่าคุณผู้ชมลองคิดถึงสภาพแบบยังไงนะ เสียงน้ำปึ๊บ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 เอ้ยมาเลยนั่งได้เลยแล้วก็มีแบบ ลมอ่อนๆฟู่ฟู่ฟู่ตลอดอ่าเดี๋ยวเรารออาหารเลยครับ ตั้งกล้องรออาหารเลย อ่านี่นี่มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูให้ดูนี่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 
สามคน
นี่
ดีเซลอ่ะ
นี่นี่แบบ เป้งๆเลยเดี๋ยว
อีบูม
ให้ดู
น่ากินมาก
อ่า ขออนุญาตเออเดี๋ยวเพื่อใครเขาจะถ่ายรูปเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อนแล้วเราค่อยแบบ ประมาณฝ่ามืออะ
กูอะอยากไปนั่งฝั่งนู้นแต่กูกลัวลูกกู
ฝ่ามือเลย
ตัวใหญ่
ตก
ใหญ่ๆเลยใช่ เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวรอดูก่อน
ค่ะ
นี่นะดูมือนะ ตัวใหญ่นะอยู่ข้างล่างนะเท่ากัน
แต่ไม่
นี่ก็เล็กกว่ามือนิดนึง
แล้วมึงถ่ายตอนอีบูมเดินผ่านอ่ะนู่น
อืมอาหารก็ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเราไปกันหลายคนนะครับ ก็เลยเกรงใจเพื่อนๆนะครับเอ่อเดี๋ยวรอเป็นทริปที่เราไปแบบครอบครัวเราเองนะครับแล้วเราก็จะรีวิวให้ทุกคนได้ดู คือจะบอกว่าบรรยากาศมันดีมากเลยนะ มันเหมาะกับการแบบว่านั่งชิลนั่งดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นที่พักที่เราไป ปีหนึ่งเราจะไปสองครั้งเลยนะทุกคนที่เนี่ยเราไปเที่ยวที่โกโฮมสเตย์นะครับ ที่จันทบุรีเนี่ยนะ เราไปมาสี่ครั้งแล้วนะทุกคนต้องบอกว่าอาหารเขาอะ อร่อยมากเป็นแบบว่ารสชาติของแบบ ชาวบ้านเลยนะครับ ชาวบ้านทำรสชาติแบบท้องถิ่นจริง ๆ เลยนะครับ ปูตัวใหญ่เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ มีอาหารหลากหลายนะ ใครที่สนใจก็ลองไปเที่ยวไปอะไรกันได้เลยนะครับ
อ่า
โอเค
อ่ะนี่ของเรา
ไหนขอชิมหน่อย
อ่า
ได้ลูกแต่ต้องกินกับข้าวด้วย
เป็นไงบ้าง
อืม อร่อยมากเลย
เธอปีกลูกแม่ไม่แม่ไม่พอ
นุ่นบอกเขาอาจารย์มาใช่ปะ
อืมจะไม่เห็นกล้องแล้วเนี่ย
ขออาจารย์เพิ่มเลยนะ สีขาวนั่นคือใส่เปลือกเหรอ ต่อขอเอาขอสีขาวใส่เปลือกหน่อยดิ
นี่ นิ้วเล็กเลยอ่ะ ดู
อันนี้
ปูปูเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อืมเนื้อ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนื้อเน้นๆเลยอันนี้เป็นกระดูกมันไม่ต้องกินก็กินแค่ตรงที่เป็นเนื้อเนื้อ
แม่
นู่นนะ
แค่จริงกับ
อ่ะช่วยเยอะพอแล้วกินด้วยกัน
จ้าลูกอ่ะ เดี๋ยวขอป้าให้ลูกหน่อยนะ
เฟรเหรอเอาละเหรอ เอาใส่ในถ้วยแล้วมันเนาะ
อืม
อืม
เอาปลาอ้วนตักปลาให้ลูกเลย ถึงแม่ตักให้ นี่ปู
อือหือ
ปูกับมือเข้ากัน
ถ้าสมมติว่าอะไรไม่พอก็สั่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใหญ่มากใหญ่มาก อันนี้เปิดเปิดเปิด
สั่งเพิ่มได้เลยใช่ปะ
อุ้ยมีไข่
นี่กระเด็นใส่หน้าเลย
อ่ะมาอุ้ม
ไข่ปะเอามันปะ
ไข่ไข่หน่อย
อืมอืมมันมัน ตักให้น้อง
มีข้าวเหนียวในชามเลยนะ มามาขอลองชิมก่อน อันนี้นึงเอามันนิดนึง นั่นคือมันเหรอ
ใช่
มันอย่างเยอะ
มัน ใช่มันเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวหนู
อืม
เออ มาลองชิมกัน
เป็นอย่างนั้น
โอ๊ยพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วให้ปลาบ้าง
เออต้องกินข้าว
มา
ไปดิคูคูรออะไรอ่ะ
มัน อืมอร่อยมากเลย
เดี๋ยวค่อยมือเลอะทีหลังไง
ได้ลูกได้ได้
อันนี้ติดแม่เหรอ
ก็ไม่สูงไปนะ
ไม่รู้อ่ะ ถูไปนิดนึงอ่ะ
ทำไมปลาหมึกมันเผ็ดอ่ะ
ปลาหมึกมันเผ็ด มันเป็นผัดกะเพรา
อร่อยมาก
เดี๋ยวแม่ล้างปลาหมึกให้ พี่อุ้มหนูขวานนี่นะ
มันเยอะมากเลย
เดี๋ยวนะลูกนะ
เมนูอาหารก็ในวันนั้นที่เราไปนะครับ ทุกคนก็จะมี ปูนึ่งนะครับปลากระพงทอดน้ำปลานะครับแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็หมึกผัดกะเพราแล้วก็ต้มยำทะเลนะครับ แล้วก็มีหอยนางรม นะ ทุกอย่างอ่ะเป็นบุฟเฟ่หมดเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเรากินอันไหนแล้วไม่พอสามารถเรียกแล้วก็บอกพี่เจ้าของเขาได้เลยเขาก็จะทำมาให้เราอีกแล้วก็จะมีกุ้ง กุ้งม้าลายด้วยนะครับกุ้งม้าลายเผาแล้วก็เป็นกุ้งม้าลายผัด ซอสของเขาอ่ะอร่อยนะครับอร่อยมากทุกคนน้ำพริกเกลือนี่โคตรอร่อยเหมือนน้ำพริกเกลือของระยองเลยกี่โมงแล้วตอนนี้
สองทุ่มครึ่ง
ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ อากาศดีมาก ดีจริงๆอยากให้มา ดูธงข้างหลังก็รู้แล้ว
คุณผู้ชมบอกว่ากูอยากไปกูไม่มีเงิน
พันสามครับ เอ่อมีที่พัก หนึ่งคืน
แล้วก็อาหาร
อาหารเย็นบุฟเฟ่
กับเช้า
อ่าแล้วก็อาหารเช้า
แต่ถ้าจะมากินกลางวันด้วยก็น่าจะต้องเพิ่มตังค์
อ่าไม่ต้องกินกลางวันหรอกกลางวันกินข้างนอกมาเลย มันจบกว่าใช่ไม่ต้องมากินอะไรตรงนี้เพราะว่าถ้ากินอาหารที่เดียวซ้ำเดิมหลายๆครั้งอ่ะมันจะเบื่อ
ถูกกว่า
เอาแค่มื้อเย็นมื้อเดียว
เพราะว่าถ้าเวลาเรากินกลางวันอะเนาะมัน
วันนี้จริงๆแล้วอ่ะคือตั้งใจจะรีวิวอาหารแต่ว่าคนมันเยอะก็มันก็เลยวุ่นวายไปหมดอืมเกรงใจเขาด้วยแล้วก็ก็เลยไม่ได้รีวิว
เกรงใจเกรงใจคนเยอะ
แต่จะบอกว่าปู ดีมากปูตอนนี้กำลังไข่เลยแล้วก็เนื้อหวาน น้ำจิ้มคนระยองนี่สุดเลยไม่ต้องพูดเลยน้ำจิ้มน้ำพริกเกลือของระยองเลยเหมือนเต๊ะเป๊ะแท้ๆเลย รสชาติมัน
จังหวัดอื่นไม่รู้จักนะน้ำพริกเกลือ
เข้ากับเข้ากับไอ้นี่มากเลยนะเข้ากับปูมากตอนเนี้ยคือดีมากจริงๆแล้วก็
เขาเรียกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ที่อื่นเขาจะเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ถ้าเกิดเป็นคนระยองคนภาคตะวันออกเขาจะเรียกน้ำพริกเกลือ สาเหตุที่เรียกน้ำพริกเกลือเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ได้กินน้ำปลากันใช่ไหม
เขาใช้พริกกับเกลือ
ใช่เขาเอาพริกกับเกลือมาตำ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 พอตำเกลือแตกถ้าเกลือเกลือไม่อะไรดีเขาก็เอาน้ำอุ่นมาใส่แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่มะนาวเข้าไปก็เลยเรียกว่าน้ำพริกเกลือ อ่า คืออยากให้มาจริงๆ ที่นี่มันแบบทะเลรอบแล้วก็แบบบรรยากาศมันจะแบบเนี้ยธงสะบัดตลอดนี่คือลมตลอดเลยนะครับ เสียดายที่ไม่ได้รีวิวอาหารจริงเสียดายมากแต่แบบมันวุ่นเออมันวุ่นวายก็เลยไม่ไม่ได้รีวิว
เดี๋ยวมาใหม่ก็ได้
แล้วจะบอกว่ามีปลากระพงนะไซส์ใหญ่ๆ มาตลอดเป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลาแต่แบบ
แต่เขาไม่ชอบที่ปลาผม
มันไม่ได้แต่
มันหวานอะ
ที่นี่เขาเขาไม่ได้ทอด feel ร้านอาหารนะเขาทอดทั้งตัวทอดแบบบ้านๆไม่ได้ผ่าแล้วก็เหลืองอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ก็คือโอเคกินได้
โอเคอยู่โอเคอยู่
คุณภาพโอเคปลาตัวใหญ่นะครับ แล้วก็กุ้ง กุ้งจะมีสองแบบ คือสมัยก่อนจะย่างแต่เขาบอกว่ามันทำยากเสียเวลาเขาไม่ค่อยมีแม่ครัว แล้วก็กลายเป็นกุ้งต้มกับกุ้ง ทอดแล้วก็คล้ายๆกับผัดพริกเกลือนะครับ กุ้งผัด แล้วก็ให้มีรสชาติเค็มนิดๆอ่ากินก็น้ำพริกเกลือก็อร่อยดี แล้วก็กุ้งต้มก็กุ้งแบบไซส์แบบเท่าหน้าเด็กอะตัวโค้งแล้วเขาเท่าหน้าเด็กก็คือเท่าฝ่ามือเนี่ยโค้งแล้วอะใหญ่จริง ๆ
อืมไปตาม
คือกินตัวเดียวก็อิ่มกุ้งนะครับ แล้วก็มีหอยหอยอะไรนะ หอยนางรม
นางรม
อ่าแล้วก็มีปลาผ้า แล้วก็มีต้มยำกุ้งนะครับ แต่ที่เน้นๆหลักๆเลยก็คือต้องมากินปูนะครับ ที่จะบอก ก็โอเคมากแหละ คือบรรยากาศก็ได้มาก บรรยากาศได้ดูธงสะบัดตลอด แล้วคือเดี๋ยวเดี๋ยวจะแพนกล้องหลังให้ดู นี่นะ ข้อดีของที่นี่ก็คือมีลานกว้างนะครับ ในหญ้าเทียม มีลานกว้างแล้วก็คือเป็นส่วนตัว เจ้าของไม่ได้มาอยู่วุ่นวายกับเรา เขาก็ปล่อยให้เราอยู่แบบสบายสบายชิลๆเหมือน เหมือนเราเป็นเจ้าของอ่ะ
แต่แน่นอนแล้วล่ะ ตอบไป
นี่นะครับ เนี่ยร้านเนี้ยเมื่อกี้นะผมกินเสร็จนะ
สามสิบเลย
ผมกินข้าวเสร็จนะ ผมเดินเลยนะครับ ถ้าใครมีคนแก่มีเด็กมาเนี่ยนะ เดินวิ่งเล่นได้สบายเนี่ยหญ้าเขาแบบเนียนๆเลยนะ เดินแบบสบายๆเลยนะครับ นี่สบายๆเลยแพนอยากให้ดูบรรยากาศจริงครับ ตอนนี้แบบใกล้หน้าหนาวแล้วด้วย คือบรรยากาศดีมากเนี่ยธงสะบัดอย่างนี้ตลอดนะครับ ลมไม่ได้แรงมากนะ ลมพอดีพอดี ถ้าใครชอบตกปลาก็มีนี่ตกปลาได้เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่านะแต่ครั้งก่อนเคยมาตกก็ได้อยู่นะ ก็มีปลากงปลาเก๋าเพราะมันเป็นน้ำทะเลที่หนุนขึ้นมา เขาก็มีการทำประมงทำอะไรกันอยู่นะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวก็จะปิดทริปของคืนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะแพนกลับไปกล้องหลังก่อนให้ดูบรรยากาศว่ามัน feel มันดีจริงๆนะครับสำหรับ คอกิน สำหรับคอที่ดื่มชอบดื่มเนี่ยมาเลยครับ นั่งยาวๆ นั่งถึงเช้าก็ได้นะครับ แต่อย่าเปิดเพลงเสียงดังมากเพราะว่ามีชาววงชาวบ้านอยู่แถวนี้เราก็เอาแค่พอดีของเรานะครับ เสียดายมากที่วันนี้เราคือเรายังไม่ได้เก่งด้วยในการรีวิวอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวจะเริ่มตัดต่อแล้วก็ทำเป็นช่องเรานี่ก็จะมีเกี่ยวกับ ท่องเที่ยวนะครับ ประโยชน์ สาระในการใช้ชีวิตแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆของชีวิตให้ผู้ชมได้รับชม แล้วก็วิถีชีวิต ของพื้นบ้านของระยองนะครับ แล้วก็มี วิถีของเกษตรกรนะครับ ปลูกพืชเอาไว้กินเองอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> โอเค วันนี้เราก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ อ่าตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มสี่สิบ เกือบห้าสิบนะครับ ก็ปิดไฟแล้วก็จะให้ดูว่าวิวตอนกลางคืนนะครับ วิวพระจันทร์วิว ใครที่ชอบนอนดูดาวนะครับ เหมาะมากครับ เพราะว่ามันเป็นที่นี่เป็นทะเล กว้างนะครับ ทะเลกว้างออกไปนะครับ แล้วก็จะมองเห็น ตอนกลางคืนนะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า นี่ครับนู่นน่ะที่เห็นเห็นแสงอยู่นู้นน่ะดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์ อ่าฮะแล้วตอนนู้นก็แวบๆนู่นน่าจะเป็นเครื่องบินหรือเปล่า นี่นะครับบรรยากาศก็เหมือนเดิมครับลมอ่อนๆนะครับ กำลังพอดี นี่ บรรยากาศครับเด็กๆก็กำลังสนุกเลยนะครับ อ่า นะครับลานกว้างมากนะครับ กว้างประมาณห้าเมตรยาวประมาณ เกือบยี่สิบเมตรนะครับเด็กวิ่งเล่นสบายเลยครับเห็นไหมเห็นเด็กๆวิ่งเล่นไหมครับ แนะนำนะครับมาเป็นครอบครัวที่ครอบครัวใหญ่ๆ พื้นที่ลานเล่นเป็นส่วนตัวมากครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากครับ อ่ะเด็กๆมิลิน เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
สนุกมากเลยเล่นกับน้อง
บรรยากาศดีป่ะ ไม่เคยสนใจแล้วสนุกกัน บรรยากาศดีมากครับบอกเลย ที่สุด โอเคครับลากันไปด้วยภาพดวงจันทร์นะครับ